ชีวิตของตัวเองทุกวันนี้อันนี้ฝากถึงคนท้ออยู่เลยนะฮะถ้าเราถอยหลัง ก็คือจบ แต่ถ้าเราเดินหน้าถึงแม้เป็นหนทางลิบหลี่ เราก็ยังฝ่าฟันนะฮะมีโอกาสที่จะได้รับสิ่งใหม่ๆนะมีโอกาสที่จะเอาตัวรอดและยังได้ถอยหลังมาช่วยคนที่รอเราข้างหลัง ท้อได้เหนื่อยได้อืมแต่เราต้องมีสติ เพราะผ่านมาทุกวันนี้นะเอ่อได้เนี่ย ก็ด้วยตัวเอง วันนี้เกิดขึ้นปัญหาเกิดขึ้นก็ไม่ใช่เป็นปัญหาแรกในชีวิต นะสาว ไม่ใช่เป็นปัญหาแรกในชีวิตกว่าจะก้าวกว่าจะดั้นด้นกว่าจะได้ผัวฝรั่งนะเราฝ่าฟันคำดูถูกมากมายเรายังผ่านมาได้พอมาอยู่ตรงนี้ชีวิตมันไม่สมหวัง นะเพราะเราหวังสูง ทุกคนไม่ผิดที่เราจะหวังว่าเออเราได้ผู้ชายคนนึงแต่งงานมาแล้วเออเราก็หวังที่จะอยู่กับเขาหวังสูงหวังที่จะให้เขาเลี้ยงดูแต่พอมาอยู่แล้วหนึ่งปรับเข้ากันไม่ได้สองมันไม่ใช่อย่างที่อยู่เมืองไทยสามนะคะเอ่อการเป็นอยู่ก็หนัก กับชีวิตที่อยู่ในต่างแดน ทั้งนี้ทั้งนั้น จำคำไว้เลยนะอ่ะนี่ย้อนถึงสาวๆที่เดินสายฝอนะฮะก่อนคุณคิดจะก้าวในต่างแดนความหวังสูงเราไม่รู้ว่าเราจะได้จริงอย่างที่เราหวังไหมแต่จงนึกถึงคำว่าก้าวมาแล้วคุณต้องมีสาม อ่าทอนะคะอดเนาะออดทนอืมสู้นะคะแล้วก็เดินหน้า อ่าเพื่อคนข้างหลัง ถามว่าน้องผิดหวังสิ่งที่เจอวันนี้กลับไหมบ้านนะ กลับไปมือเปล่า กลับไปให้เขาเหยียบเหมือนเดิมหรือจะสู้และลุยอยู่ตรงนี้นะหางานทำ เนาะมีเงินส่งบ้าน หลายคนจะตอบคำเดียวกันเลยว่าไม่กลับค่ะยายจ๋าหนูจะสู้ค่ะขอบคุณนะคะหนูจะฟังพี่อีกสักครั้งหนูจะสู้นะแต่ระหว่างสู้พูดเสมอนะแต่ระหว่างสู้ คำว่าสามีที่ไม่เข้าใจมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเราต้องปรับด้วยหันเข้าหากันด้วยนะคะเพราะหนึ่งสิ่งเรามาใหม่สองเรายังไม่มีหลักค้ำประกันเป็นของตัวเองสามเงินในมือเราไม่พอที่จะก้าวออกไปเรายังอาศัยอยู่ตรงนั้นแต่อย่างน้อยทะเบียนสมรสที่แต่งงานมานะคะเขาก็ไม่มีสิทธิ์ขว้างเราออกจากนอกบ้านทนทนอยู่จนได้สัญชาติทนอยู่ จนมีงาน ค้ำประกันตัวเอง และก็ต้องใช้สติพูดอย่าใช้อารมณ์ถึงแม้จะเสียใจแค่ไหนนะคะในมุมมองเพราะอารมณ์มันอาจจะทำให้ชีวิตเราพังหรืออันตรายแก่ตัวเราสาวยายจ๋าขอฝากนะคะเนาะอย่าคิดอย่าก้าวโดยใช้อารมณ์หรือคำพูดของเพื่อนเฮ้ยไม่เป็นไรมึงออกมาเลยกูจะหาผู้ชายให้เพราะมันอยู่ระหว่างก้ำกึ่ง ก้ำกึ่งก็คือ เราอาจจะมีโอกาสโดนเหวี่ยงกลับเพราะยังไม่ถึงกำหนด อ่านะคะแล้วผู้ชายคนใหม่หวังได้ไหม <coughs> การันตีได้ไหมว่าเขาจะเซ็นรับเราต่อ นะ อันนี้สาวที่มาอยู่ใหม่ยังเป็นสาวอยู่เนาะสามสิบต้นสามสิบเอ็ดยายจ๋าถือว่าเรายังมีแรงหาเงินอืมนะไม่ต้องคิดมากและไม่ต้องอายการอดทนเพื่อ อ่าให้เราเข้มแข็งเพื่อให้เรามีหลักค้ำประกันมีงานเป็นของตัวเองและมี อ่าสัญชาติเป็นของตัวเองก่อนเนี่ย นะคะเพราะมีอีกมากมาย สาวรุ่นนี้ยายจ๋าบอกเลยนะว่าความอดทนมีไม่พอถ้าเปรียบเทียบรุ่นเก่าๆนะคะเออแต่เราลองพินิจพิจารณาดูงานที่นี่ทำความสะอาดเงินเดือนชั่วโมงละเท่าไหร่ตกเดือนเท่าไหร่ คุณจะคิดว่าได้ผัวต้องเป็นคุณนายได้ผัวผัวต้องเลี้ยงฉันเรียนมาสูงจากเมืองไทยทำงานออฟฟิศอย่างดีอ่าเปรียบเทียบเท่ากันซิถ้าเรายอมแลกด้วยแรงนะคะทำงานในสิ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่เคยทำในเมืองไทยแต่พอเห็นผลเงินที่ได้คุณจะลืมอายเลยนะทุกคน ลุกเถอะ อย่าหมิ่นเงินน้อยอย่าหมิ่นเงินน้อยอย่าคอยวาสนาอย่าหวังว่าผัวฝรั่งจะเลี้ยงดูได้ตลอดไปนะอย่าแคร์คำพูดใครเออแม้ว่าเขาจะดูถูกเราก็ตามในเรื่องการทำงานเนาะเพราะงานคือเงินเงินคือคุณค่าของเราคืออิสระในชีวิตคือสิ่งที่จะผลักดันให้เรา ไปข้างหน้าอย่างภูมิใจ นะคะเมื่อไหร่เนาะเมื่อไหร่ที่เราลุกขึ้นทำงานได้เนี่ยสาวๆรุ่นใหม่ที่ก้าวมากำลังท้อกำลังเหนื่อยกำลังที่ว่า หัวเลี้ยวหัวต่อกำลังรู้สึกว่าไม่แฮปปี้หรือว่าเงินที่สามีให้ไม่พอคิดเถอะยอมเหนื่อยลุกขึ้นมาเหนื่อยเหนื่อยเพื่ออิสระของชีวิตเหนื่อยเพื่อได้เงินเป็นของตัวเองเพิ่มเติมเหนื่อยเพื่อสร้างคุณค่าให้กับตัวเองไม่ให้ผัวฝรั่งดูถูกเราและไม่ให้เขาเสียใจนะคะว่าแต่งเรามานะให้เขาภูมิใจและให้เขากลัวนะคะ ว่าเราจะทิ้งเขาซะมากกว่าดีกว่า เพราะผู้หญิงไทยทุกคนขยันอ่างานที่นี่โอ้โหมีมากมายเลย นะ อ่าโอเคงานที่หาง่ายยอดฮิตติดอันดับก็คือทำความสะอาดเพราะไม่ต้องใช้ความรู้มากมายเพียงแค่เขาฟังแล้วเขารู้เรื่องนะคะสองร้านอาหารไทยถ้าอยู่กลุ่มทางไหนติดต่อกลุ่ม สาวไทยแม่บ้านนะในกลุ่มคนไทยในประเทศนั้นๆเลยนะคะสามงานนวดนะคะนวดนี่ถ้ามีฝีมือมามีโอกาสรับนวดพิเศษหรือเข้าร้านเราก็ได้เปอร์เซ็นต์เนาะแต่นวดให้จริงนะคะมันก็แล้วแต่ที่เราเลือกเพราะจุด จุดอาตายเขาเรียกว่าจุดถึงบั้นปลายที่เราจะต้องเอาชีวิตรอดเนี่ยนะคะไม่ผิดที่เราจะเลือกอะไรแต่จงจำไว้ให้รักตัวเองนะคะให้เลือกสิ่งดีๆให้กับตัวเองเพราะว่าการที่จะก้าวออกไปมันเป็นระยะยาวมันเป็นระยะยาวของชีวิตนะคะนี่คือปัจจัย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องใช้สติ เพื่อเอาปัญหาชีวิตนะของตัวเองผ่านไปให้ได้ทุกคนนี่แหละถึงพูดเสมอว่าการเลือกแต่งงานกับฝรั่งมาอยู่เมืองนอกไม่ว่าหนุ่มหรือแก่นะคะใช่ว่าจะ ดี กันทุกคู่ไปนะคะใช่ว่าจะสมหวังกันทุกคนใช่ว่าจะเลิศเลอกันทุกคน อ่าบางคนเนี่ยมานั่งเสียใจเพราะเลือกผิดมีตัวเลือกให้แต่จดทะเบียนสมรสแล้วคำว่าเลือกผิดเราก็ต้องยอมรับเพราะนี่เราไม่ได้มาแค่เที่ยวไม่ได้แค่เป็นแค่แฟนนะคะไม่ได้แค่มาหาเขาเพียงแค่ไม่กี่วันเพราะเราจดทะเบียนสมรสและ อ่านะเรามั่นใจและตอนนั้นแต่ณตอนนี้อยู่กับเขามันไม่ใช่ เราก็ต้องใช้คำว่าอดทน ทุกคนนะคะไม่มีใครบอกว่าหนูจะกลับ หนูจะกลับบ้านหนูจะไปเริ่มใหม่ เออหนูกลับไม่ได้พี่ หนูมาถึงทุกวันนี้แล้วชาวบ้านก็รู้แล้วว่าหนูแต่งงานกับฝรั่ง คำนี้จะมีอยู่ในใจมันก็มีอยู่ทางเดียวคือต้องสู้และต้องทนและต้องรีบลุกขึ้นยืนด้วยตัวเองคือการหางานทำนะคะแล้วก็รอทนรอจนเราได้สัญชาติแต่ระหว่างทนก็บอกให้เคลียร์บางครั้งการทะเลาะหรือการไม่ลงตัวระยะ สองถึงสาม ปีเนี่ยยายจะใช้ว่าช่วงเวลาปรับระหว่างสองคน หลายคู่นะคะที่คุยกับยายจ๋าแล้วเนาะเหมือนก็จะอยู่กันไม่รอดยายจ๋าบอกเสมอว่าเคลียร์นะ เพราะช่วงระหว่างทนอย่าอยู่แบบของตายอย่าทำแบบงี่เง่าเพราะเรายังอาศัยเขาแต่ถ้าเราเคลียร์ในหัวใจมันอาจจะกลับมารักกันใหม่ นะด้วยความเข้าใจกันก็ได้มันเป็นช่วงระหว่างปรับสามปีห้าปีเนี่ยบอกเลยมันเป็นเหมือนอาถรรพ์ถ้าเราผ่านสามปีไปได้นะคะมันก็จะดีเนาะมันก็จะดีนะคะอันนี้คือปัจจัยเพราะฉะนั้นอย่าใจร้อน สาวๆสู้ๆขยันอดทนมูลค่าเพิ่มเราสร้างได้เงินทองเราหาเพิ่มได้อย่าเสียเวลาตำหนิตัวเองว่าเราเลือกผิดอย่าเสียเวลาฟังคำพูดคนอื่นนะว่าหาใหม่ดีกว่าอย่าเสียเวลานะคะมาคิดซ้ำๆย้ำๆให้กับตัวเองแย่ใช้เวลาให้มีประโยชน์นะให้ไปหามูลค่าคุณค่าให้กับตัวเองดีกว่าเนาะ no สน no care ชีวิตวันนี้เราต้องสู้เพื่อครอบครัวของตัวเองไม่ได้เพื่อใครเพื่อนเพิ่งจะมารู้จักกันที่นี่อ่ามันก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งถ้าไม่สนุกหรือไม่ใช่ถอยห่างได้มันก็ดีนะคะไปแล้วค่ะขอเป็นกำลังใจน้องใหม่เนาะสู้ๆเด้อ